เมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชูกิจ ลิมปิจำนง ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช พร้อมด้วย นายหม่ามิงเกิง ที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำประเทศไทย ร่วมกันแถลงข่าว เปิดตัว สาม โครงการวิจัยของ สวทช ที่ได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนพิเศษ ความร่วมมือล้านช้างแม่โขง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมเป็นเงินจำนวนกว่า เจ็ดแสนสามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท
เป็นโครงการที่จะร่วมกันใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ ซึ่งในส่วนของ สวทช เองมีเรื่องของการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นพันธกิจหลักของเราอยู่แล้ว การ support ที่ได้จากทางจีนผ่านโครงการล้านช้างแม่โขงเป็นอะไรที่ได้รับความร่วมมือในการเอาเทคโนโลยีมาแล้วก็ลงในพื้นที่ของเรารวมถึงประเทศเพื่อนบ้านเน้นให้เกิดประโยชน์กับคนในพื้นที่
And uh, first, I should congratulate the three projects. In my opinion, three projects aimed to promote the development of social and economic in Mekong region. The three projects all have uh, keywords, which is technology innovation. That means we are not only concerned the current development, development of the region of Mekong, and also we aim to promote the future development, sustainability.
โดย สาม โครงการ เป็นโครงการวิจัยจากศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือ ไบโอเทค สวทช จำนวน สอง โครงการได้แก่ โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยี และแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเห็ดบริโภคได้ เพื่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจและการเกษตรที่ยั่งยืน ระหว่างประเทศในภูมิภาคแม่น้ำโขง และโครงการส่งเสริมการผลิตมันสำปะหลังที่ยั่งยืน โดยอาศัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมในภูมิภาคแม่น้ำโขง
มันสำปะหลังเนี่ยค่ะมันเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญเนาะแล้วก็ไม่ใช่แค่สำคัญของไทย แต่เป็นสำคัญของภูมิภาคแม่โขงด้วย เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับโครงการแม่โขงล้านช้างเนี่ยค่ะก็จะมีเทคโนโลยีที่ช่วยสนับสนุนการผลิตต้นพันธุ์สะอาดก็คือ tissue culture กับ mini stem แล้วก็เทคโนโลยีที่ใช้ในการตรวจติดตามเชื้อใบด่าง อันนึงเรียกว่า ELISA แล้วก็ชุดตรวจใน strip ฉะนั้นอันนี้ก็คือเทคโนโลยีที่เอามาใช้ในโครงการนี้
ทีมวิจัยได้รับทุนเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยี แล้วก็แลกเปลี่ยนองค์ความรู้เกี่ยวกับเห็ดกินได้นะคะ โครงการนี้เราจะมี partner ทั้งหมด สี่ ประเทศนะคะ มีประเทศไทย มีจีน มีลาว แล้วก็มีเวียดนามนะคะ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญแต่ละประเทศนะคะจะมาร่วมกันแบ่งปันเทคโนโลยี แล้วก็ประสบการณ์เรื่องของการเพาะเห็ดเศรษฐกิจ การลดต้นทุน การพัฒนาสายพันธุ์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็ร่วมมือกับกรมป่าไม้นะคะ ถ่ายทอดเทคโนโลยีสำหรับเห็ดที่เพาะในโรงเรือนไม่ได้ เราก็จะเพาะร่วมกับกล้าไม้แล้วก็ไปปลูกในป่า ซึ่งประชาชนนะคะสามารถอนุรักษ์ป่าพร้อมกับได้รับประโยชน์จากการเพาะเห็ดกินได้ในธรรมชาติค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งโครงการได้แก่ โครงการเพิ่มขีดความสามารถทางเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมในประเทศ และการจัดเตรียมร่างมาตรฐานผลิตภัณฑ์ตามข้อกำหนดของโครงการรถไฟความเร็วสูงจากศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือ เอ็ม เทค สวทช
ก็สำหรับโครงการนี้นะครับเรามีความมุ่งมั่นนะฮะที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศให้เข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาชิ้นส่วนใช้งานในรถไฟความเร็วสูง เราสนใจตั้งแต่เรื่องวัตถุดิบกระบวนการผลิตการทดสอบ การยืนยันผลการทดสอบ แล้วก็ส่งมอบไปใช้งานกับรถไฟความเร็วสูง โดยโครงการนี้ครับเราได้รับความร่วมมือจากบริษัทชั้นนำทางด้านก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงของประเทศจีนนะครับคิดว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่จะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ผลักดันชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศของเราเพื่อไปใช้งานในโครงการรถไฟความเร็วสูง แล้วก็ในอนาคตก็จะขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
สำหรับกองทุนพิเศษความร่วมมือล้านช้างแม่โขงก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ภายใต้กรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างมีสมาชิก หก ประเทศลุ่มแม่น้ำโขงได้แก่กัมพูชา ลาว เมียนมา ไทย เวียดนาม และจีน มีเป้าหมายร่วมมือการพัฒนาด้านต่างๆ ทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ตลอดจนความร่วมมือทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยมุ่งส่งเสริมสนับสนุนงานวิจัยและนวัตกรรมที่สำคัญให้เกิดการนำไปใช้ประโยชน์และขยายผลใช้ในวงกว้างต่อไป
โครงการที่ได้รับการสนับสนุนครั้งนี้เป็นจุดเริ่มก็คือจะขยายผลต่อไปจะมีเรื่องอีกเยอะครับที่สามารถที่จะร่วมมือกันได้อีกแล้วก็เพื่อประโยชน์ของคนในพื้นที่ครับ